สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน spy-hitech ดอท คอม นะคะ จะมารีวิวสอนการใช้งานตัวกล้อง ไอ พี นะคะ เป็นกล้องนาฬิกา ไอ พี นะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าจะสามารถดูภาพและเสียงสดๆจากสถานที่ที่เราติดตั้งนะคะ ผ่านมือถือของเราได้จากทุกที่ทุกเวลานะคะ สถานที่ติดตั้งเนี่ยก็คือจำเป็นต้องมี Wi-Fi นะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีเจ้าตัวนาฬิกา ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ มีสายชาร์จ มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้ แล้วก็ มีคู่มือให้นะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ ก็ให้ลูกค้าเปิดฝาตรงนี้เข้าออกมานะคะ จะเจอกับ สวิตช์เล็กๆตรงนี้นะคะ ให้เลื่อนไปตำแหน่ง on นะคะ อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันหรือปลายปากกานะคะ อันนี้เราเปิดทิ้งไว้เมื่อสักครู่แล้วแบตหมดนะคะ ขออนุญาตชาร์จไฟ เวลาชาร์จก็คือเสียบเข้ากับตรงที่ให้ดูตรงนี้นะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ ให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Armon ตัวนี้นะคะ ลงในมือถือ อันนี้จะเป็นกล้องตัวอื่นที่เราเคยติดตั้งไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชันให้เรากดเครื่องหมายบวกนะคะ กด Add New Online Device นะคะ กดสแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวกล้องได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ อันนี้คือ เราเคยเซตกล้องไว้แล้วนะคะ มันก็เลยจะขึ้นออนไลน์ แต่สำหรับลูกค้าที่ ติดตั้งใหม่เนี่ย ตรงนี้จะยังไม่ขึ้นออนไลน์นะคะ จนกว่าลูกค้าจะเข้าไปที่การตั้งค่าตรง Wi-Fi นะคะ ให้เลือกเอ่อ เดี๋ยวมันจะมีชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนี้ค่ะ จะเป็นตัวหนังสือยาวๆ แบบนี้นะคะ โชว์ขึ้นมา ให้เรากด Connect ไปที่ Wi-Fi ตัวนั้นนะคะ หลังจากที่เจอเอ่อชื่อ Wi-Fi ตัวนี้แล้วนะคะ เราก็กด Connect นะคะ เชื่อมต่อได้เลยนะคะ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ กลับมาที่แอปพลิเคชันของเรานะคะ จะเห็นว่ากำลัง logging in นะคะ กำลัง log in หลังจากที่เชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาในแอปของเราก็จะเห็นว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยออนไลน์แล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวกล้องอยู่ การที่เราจะให้มัน การที่เราจะทำให้เราสามารถดูกล้อง ภาพและเสียงของกล้องตัวนี้จากเวลาที่เราอยู่นอกบ้านได้คือเราต้องมาเซต Wi-Fi ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปที่ตรงเครื่องหมายตรงที่เป็นเครื่องหมาย setting ตรงนี้นะคะ เลือก Advanced Config นะคะ เลือก Wi-Fi Config นะคะ เลือก Wi-Fi ที่ สัญญาณแรงที่สุดของเรานะคะ ใส่ password ลงไป กดตกลงค่ะ กดโอเคค่ะ ตอนนี้จะขึ้นว่า device reboot ก็คือตัวกล้องเนี่ยมันจะ restart ตัวเองนะคะ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็รอสักครู่ค่ะ ส่วนลูกค้าที่เปิด Wi-Fi แล้วในครั้งแรกเนี่ยเรายังไม่เจอ Wi-Fi ของเจ้าตัวกล้องเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวกล้องนาฬิกาตัวนี้จะใช้เวลาในการกว่าที่มันจะโชว์ Wi-Fi ขึ้นมาเนี่ยอาจจะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในบางครั้งนะคะ หลังจากที่ตัวกล้อง reboot ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะเห็นในแอปตรงนี้เป็นออนไลน์แล้ว แล้วก็ Wi-Fi ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไป Connect ที่ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะคะ วิธีการก็คือกดเข้าไปดูว่ากด skip ตัวนี้นะคะ นี่นะคะก็คือ จะเป็นภาพของเจ้าตัวกล้อง เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกล้องทั่วๆไปที่เคยรีวิวกันไป วิธีการที่เราจะฟังเสียงคือกดตรงรูปลำโพงตัวนี้นะคะ แต่การที่เราเปิดแบบนี้มันอยู่ใกล้กับตัวกล้อง เสียงมันอาจจะมีการ echo หรืออาจจะมีหอนบ้างบางทีนะคะ ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม นะคะ ก็ ส่วนวิธีการเลือกความละเอียดของภาพก็กดที่ด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นความละเอียดต่างๆ แล้วแต่เราว่าจะเลือกเป็นความละเอียดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น ความละเอียดซึ่งชัด จะเป็น เป็น เอช ดี นะคะ ส่วนวิธีการปรับความสว่างของภาพนะคะ กดตรงนี้นะคะ สว่างมากสุดก็จะมาทางขวานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปานกลาง เราสามารถปรับสว่างสุดหรือ เอ่อจะปรับลดความสว่างลงมาก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ ความต้องการการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ ปกติเราจะปรับไว้ที่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องความละเอียดของสี ปรับไว้ตรงกลางก็ได้นะคะ แค่นี้เองก็ทำให้ลูกค้าสามารถ ดูภาพและเสียงสดๆจากที่บ้านของลูกค้าได้เองโดยผ่านเจ้าตัวกล้องนาฬิกาตัวนี้นะคะ ซึ่งกล้องนาฬิกาตัวนี้ ก็คือข้อดีของมันคือมันจะไม่ มันจะเนียนนะคะ ไม่มีใครสงสัยว่ามันคืออะไรนะคะ ส่วนเรื่องเวลาอะไรพวกนี้เรามาเซตเองได้นะคะ โดยการกดปุ่มด้านหลัง ลูกค้าลองกดเลื่อนเซตเวลาเซตอะไรของลูกค้าได้เลย นะคะ จริงๆมันจะไม่กระพริบเหมือนที่เห็นในกล้องแบบนี้นะคะ มันจะไม่กระพริบถี่แบบนี้ อันนี้มันคือการ ใช้กล้องถ่ายจาก ภาพเหมือนเวลาที่เราเอากล้อง วิดีโอหรือกล้องถ่ายรูปเนี่ยส่งไปที่ทีวีเนี่ยภาพมันจะกระพริบ นะคะ ก็ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้านะคะ สั่งซื้อสอบถามสินค้านะคะ สามารถ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ spy ขีดกลางนะคะ หรือเครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็ hitech dot com สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ ที่มุมขวาบนของเว็บไซต์เราเนี่ยจะมี คิว อาร์ code อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถสแกนแล้วกดเข้ามาคุยสอบถามสั่งซื้อสินค้าจากเราได้เลยนะคะ หรือ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกสแกน คิว อาร์ code อาจจะเมมเบอร์ของเรานะคะ แล้วก็ ทักแชทไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอจบ รีวิวสอนการใช้งานเจ้าตัวกล้องนาฬิกา ไอ พี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ